ขณะนี้ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะครับ ได้หมายเลขห้า
ออกรางวัลที่สี่ ครั้งที่แปด
สวัสดีค่ะ ทุกๆการออกรางวัลนั่นย่อมหมายถึงผู้ที่ต้องการกำลังใจจากสังคมจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นค่ะ และจากการที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีโอกาสเดินทางไปแสดงกระบวนการออกรางวัลที่จังหวัดภูเก็ต เราได้มีโอกาสมอบเงินสนับสนุนให้กับหน่วยงานต่างๆหลายหน่วยงานด้วยกัน วันนี้รายการความหวังสร้างกำลังใจของเราจะเดินทางไปที่โรงเรียนบ้านม่านนิจังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับมอบเงินสนับสนุน เพื่อพัฒนาและปรับปรุงห้องปฏิบัติการทางภาษา รายละเอียดของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมด้วยกันเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านมานิกค่ะอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตโรงเรียนบ้านมานิกมีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คนนะคะ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ก็รู้สึกยินดีนะคะที่จะได้รับห้องปฏิบัติการทางภาษานะคะที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนนะคะสำหรับวันนี้ทั้งคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านมานิกขอขอบพระคุณทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้สนับสนุนโครงการนี้ขอขอบ
และเนี่ยแหละค่ะคือคำขอบคุณจากใจน้องๆเยาวชนที่ได้รับโอกาสที่ดีทางการศึกษาครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สร้างความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย ท่านผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย